อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดชายแดนไทย ประจำวันที่ 9 ธันวาคม เวลา 21:30 น.
กริพเพน01ระบบพร้อม เป้าหมาย คาสิโนช่องจอม ล็อกเป้า
ជួយផងរត់កាប់ដង
ส่งของขวัญ มือดึก
บ่อนนี้ถูกใช้เป็นฐานปล่อยโดรน และซุกซ่อนรถยิงจรวด BM21 ครับ
เขมระดมยิงกว่า 5,000 นัด ใส่พื้นที่ช่องบกและช่องอานม้า
อดทนไว้ หมอ อยู่นี่แล้ว
สวนกลับได้ ตามพิกัด ยิง
ข้าศึกกำลังถอนตัว มุ่งหน้าเนิน 350
ประกาศเตือน คืนนี้อาจมีโดรนโจมตี ขอให้ประชาชนอยู่ในที่ปลอดภัย
ฝ่ายเราเสียชีวิต 4 นาย บาดเจ็บ 68 นาย ส่วนกัมพูชาเสียชีวิต 61 นาย
Clear the way! เป้าหมายบ้านหนองย่าแก้ว เข้าเคลียร์พื้นที่ Move up, spread out. Contact!
บ้านหนองย่าแก้ว ยึดได้ 100% ครับ
But at Ban Nong Chan, the situation is still critical.
เข้าไม่ได้ ข้าศึกยิงกดดันหนักมาก เป้าหมายบังเกอร์ปืนกอ ยิงขึ้น
ดัสทอฟเข้าพื้นที่ เตรียมส่งผู้บาดเจ็บ
ไป ไป ไปรีบขึ้นเครื่อง
ลำเลียงผู้บาดเจ็บ 68 นาย ส่งโรงพยาบาลสนาม
กระสุนมาแล้ว ส่งไปแนวหน้าด่วน ตามขาด
ข้าศึกขยับกำลังไปที่เนิน 350 เพื่อตั้งฐานยิงใหม่
นิ่งไว้ หายใจช้าๆ
เนิน350
ยืนยันเป้าหมาย กำลังติดตั้งฐานปล่อย
จับสัญญาณได้ เริ่มรบกวนระบบ
โดรนข้าศึกถูกตัดสัญญาณร่วงก่อนถึงเป้าหมายเกิดขึ้นได้
ยืนยันผลการโจมตี เป้าหมาย BHQ ถูกทำลาย 4 นายทหารระดับสูงสิ้นชื่อ คนแรกพลตรีจินโจร คนที่สองพลจัตวายวนซิ่ง ครั้งนี้แปลกครับ ขโมเปิดเผยรายชื่อผู้เสียชีวิต ไม่ปิดบังเหมือนรอบก่อน แจ้งเตือนด่วน เขตจังหวัดตราด ท่ากลุ่มและบ้านชำราก พบโดรนจำนวนมากกว่า
วิกฤตแล้ว โดรนบินว่อนเต็มฟ้า
นาวิกโยธินตราดทำลายคลังน้ำมันที่บ้าน3หลังเรียบร้อยและวนอ15 ชั่วโมงผ่านไป ฝ่ายตรงข้ามยิงสวนจากตึกคาสิโน
ถอย ตรงนี้ไม่มีที่กำบัง เป็นเป้านิ่ง
ผ่านไป 15 ชั่วโมง เรายังบุกเข้าพื้นที่ไม่ได้ เขาเตรียมมาดี
เจอตัวแล้ว หน่วยรบพิเศษ BHQ
งานหิน พวกนี้มันของจริง วัดกันที่ฝีมือ
ภาพล่าสุด ปราสาทตาควาย ได้รับความเสียหายอย่างหนัก
ไม่เป็นไรลูก แม่อยู่ตรงนี้ ยับเยินเหลือเกิน ทั้งเศษฝุ่น ก้อนหินตกลงมาต่างๆนานา
เขมรน่าจะอยู่ไม่ได้แล้ว อาจขยับไปที่เนิน 350
พลุส่องสว่าง ก้มต่ำ
ใจเย็นไอ้น้อง แค่เงาไม้ เก็บกระสุนไว้
ทุกหน่วยรายงานสถานการณ์ ตรึงกำลังไว้จนกว่าจะเช้า
รุ่งสางวันที่ 10 ธันวาคม ความเสียหายปรากฏชัดเจน คาสิโนช่องจอม ราบพนาศูนย์
Visual contact lost.
กองทัพภาคที่ 2 ยืนยัน ข้าศึกถอนกำลังกลับเข้าที่ตั้ง
สถานการณ์เช้านั้น พื้นที่หลักกลับสู่สภาวะปกติ
ชาวบ้านเริ่มทยอยกลับเข้าพื้นที่ แต่ต้องระวังวัตถุระเบิด
กองทัพส่งกำลังพลชุดใหม่เข้าตรึงพื้นที่ตลอด 24 ชั่วโมง
แม้วันนี้จะเงียบสงบ แต่อำเภอพนมดงรักประกาศเตือน คืนนี้ประมาทไม่ได้
กัมพูชาอาจปล่อยโดรนอีก เราต้องเฝ้าระวัง
กล้องพร้อม อาวุธพร้อม ดับเครื่อง ตรวจค้นรถ
กองทัพอากาศเฝ้าระวังภัยทางอากาศขั้นสูงสุด
ประจำสถานีรบ คืนนี้ห้ามประมาท
ไม่ว่าคืนนี้จะเกิดอะไรขึ้น แนวรั้วของชาติยังคงยืนหยัด
เป็นกำลังใจให้ผมและทหารกล้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ครับ